ถ้าไข้สูงมากๆ ไข้สูงเท่าไหร่ถึงจะต้องกินยา ไข้นะครับ เวลาเราวัดอุณหภูมิจากปากเราหรือจากรักแร้เราเนี่ย ถ้ามากกว่า 38 องศาขึ้นไปเนี่ย 38 องศาเซลเซียสขึ้นไป ถือว่ามีไข้สูงนะครับ ถ้ามีไข้เมื่อไหร่เนี่ย ต้องรีบพยายามลดไข้ครับ ด้วยการเช็ดตัวนะครับ เอาผ้าชุบน้ำเย็นมาเช็ดตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยครับ โดยเฉพาะบริเวณข้อพับต่างๆเนี่ย เพื่อระบายความร้อนออกไปมากที่สุด ดื่มน้ำบ่อยๆ ดื่มน้ำเยอะๆ ดื่มน้ำอุณหภูมิปกติเนี่ยครับ แต่ดื่มบ่อยๆนะครับ แล้วก็กินยาลดไข้พาราเซตได้ครับ พาราเซตกินครั้งละ 1 เม็ดทุกๆ 4 ชั่วโมง ห้ามกินยาพวกไอบูโปรเฟนหรือว่ายาลดไข้ตัวอื่นนะครับ เพราะเรายังไม่รู้ว่าเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่า หรือว่าเป็นไข้อย่างอื่นนะครับ ถ้าเป็นไข้ธรรมดาเนี่ย ก็กินยาลดไข้ พยายามนอนพักผ่อนเยอะๆ กินน้ำอุ่นเยอะๆ ถ้าอาการไม่ดีขึ้นเมื่อไหร่ ต้องไปพบคุณหมอนะครับ เพื่อเจาะเลือดตรวจ เพื่อตรวจคอวินิจฉัยดูว่าเป็นไข้จากอะไร เราจะได้ให้ยารักษาได้ถูกต้องนะครับ ถ้ามีอาการอื่นร่วมด้วย เช่น น้ำมูกไหล ก็กินยาลดน้ำมูก มีไอ มีเสมหะ ก็กินยาลดอาการไอ ยาละลายเสมหะ กินน้ำอุ่นบ่อยๆช่วยได้ และอย่าลืมบ้วนปากกลั้วคอบ่อยๆ เพื่อช่วยเอาเชื้อโรคออกไปให้มากที่สุด ถ้าใครล้างจมูกเป็นก็ล้างจมูกด้วยครับ จะได้เอาเชื้อโรคออกจากในจมูกเราให้มากที่สุดนะครับ